มาสค์ไรเดอร์ในยุคเรวะสมัยนี้ยังสนุกไหม อะไรยังไงหรือเปล่า จริงไหม ไปเริ่มดูกันเลยครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอ๊ค นะจ๊ะ ในตอนนี้ครับกาบุกำลังฉายอยู่ ก็กลับมาทำให้ยุคเรวะตอนนี้เนี่ยสนุกมากขึ้นแล้ว หรือนอกจากกาบุเนี่ยบางเรื่องมีสนุกบ้าง ไม่สนุกบ้าง มีแต่คำวิจารณ์นะส่วนใหญ่ ก่อนที่จะไปเริ่มดูเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่เปิดยุคเรวะครับกับ Mask Rider Zero One ความรู้สึกที่ได้ดูครับ โดยรวมมันก็ไม่ได้แย่นะ ออกไปทางดีนะส่วนใหญ่ คือผมชอบเลยอะไม่ว่าจะฉากต่อสู้หรือคนใส่สูทก็ทำท่าดี ดีไซน์สำหรับผมสวยเท่ สมกับตัวเปิดยุคเรวะจริงๆ ส่วนเรื่องราวครับจะเกี่ยวกับปัญหาฮิวมาเกียและมนุษย์ จับประเด็นได้ดีและน่าสนใจเลย ทุกคนลองคิดในชีวิตจริงดิ ว่าถ้ามีหุ่นยนต์จะมาทำงานแทนอะแล้วโดนแย่งงานอะแล้วฝั่งมนุษย์จะทำมาหากินยังไงล่ะ หรือถ้าเป็นคนรวยจะทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงอะอาจจะชอบก็ได้ แต่ก็อาจจะไปทาง dark ๆหน่อย ส่วนใหญ่ ส่วนพระเอกครับคิเดนอารุโตะครับ บางคนก็ชอบและบางคนก็ไม่ชอบสำหรับผมคือชอบไง ชอบเพราะความประทับใจอะชอบมาก แต่ความตลกก็เฉยๆนะ โดยรวมก็ชอบ ก็ต้นเรื่องทำให้เด็กๆดูได้ด้วยไง ใส่ความตลกทำให้คลายเครียดบ้าง ส่วนข้อเสียแน่นอนครับ มีเทาเซอร์เท่ากับไม่สนุกเลยครับ คือเหมือนเจอจนเบื่อแล้วอะทำให้คนดูเลิกดูไปเลยอะและยิ่งไปกว่านั้นครับ คือโควิด-19 ครับ ตอนนั้นน่ะต้องแก้บทใหม่ไปเลยอะแต่ก็เข้าใจนะครับว่าทำไมบางตอนน่าเบื่อแบบนี้ ผ่านมาเรื่อยๆ ก็ค่อยๆสนุกบ้างแหละ ตอนจบก็ดีขึ้นเลยนะ และน่าประทับใจอีกด้วย โดยรวมทั้งเรื่องก็โอเคเลย ถ้าโควิดไม่เกิดขึ้นเซโรวันแบบเต็มๆนะ สนุกมากและอาจจะทำให้การเปิดตัวของยุคเรวะยิ่งใหญ่ก็ยังได้ ประมาณนี้สำหรับเซโรวัน เรื่องต่อไปครับเซเบอร์ความรู้สึกที่ได้ดูครับ แน่นอนครับ ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว และการเปิดตัวดีไซน์ของเซเบอร์คือสวยและน่าดู แต่ว่าและคนเขียนบทครับแน่นอนมาจากโกดไงทำให้โกดไม่สนุกเลยว่ะ คือตอนแรกก็เอาใจช่วยนะ คือมันก็ผ่านไปแล้วแหละ คือมันต้องเก่งขึ้นบ้าง พอดูจริง ๆ ก็ตามนั้นอ่ะ ก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละ คือภายนอกคิดว่ามันน่าดู แต่คนดูที่ไปดูทุกวันอาทิตย์อ่ะ เฮ้ย ส่วนใหญ่ต้นเรื่องคนก็เลิกดูแล้วนะ แล้วผมเป็นหนึ่งในนั้นแหละ ผมดูไม่ถึง 10 ตอนอ่ะทำไมมันดูน่าเบื่อเลยวะ ถามจริง เรื่องที่ดีไซน์ครับแน่นอนสวยเท่แค่นี้แหละ นอกนั้นคือข้อเสียหมดจดพระเอกก็ตามนั้นอ่ะ ผมพูดตามนั้นไปกี่รอบวะเนี่ย แต่ก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละ คือแม่งโคตรลิเกว่ะ พูดแต่ประโยคเดิมตลอดอยู่ได้ ถ้าผมเป็นเพื่อนโทมะนะ แล้วอยู่ด้วยกันจะบอกว่า มึงเลิกพูดประโยคนี้เลยไอ้คือเจอคำพูดเบียวๆจนรำคาญแล้วอะและ CG ก็ห่วยไปอีกอะใส่บางครั้งบางตอนไม่ว่า แม่งใส่มาทุกตอนเลยไอ้ และผมขัดใจมากที่สุดนะ คือไม่จับดาบบ้างได้ไหม คือไปทางหมัดบ้าง ดูแต่ละเรื่องหลักๆ มันต้องใช้หมัดต่อสู้ตลอด หรือบางเรื่องใช้อาวุธบ้างก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ แต่ไอ้นี่แม่งใช้ดาบทุกเรื่อง วันๆก็ใช้แต่ดาบอยู่นั่นแหละ และ CG สะพานลอยเนี่ย แม่งมันดูตลกเป็นไวรัลเป็นมีมแล้วอะคือแม่ง ยังได้อะแล้วดูเรื่องที่ดีไซน์ดี แต่ว่าเนื้อเรื่องห่วย มันมีนะอ่ะดูโฟเซ่เป็นตัวอย่างดิ ดีไซน์เป็นหัวจรวดดูตลกอะไรก็ว่าไป เนื้อเรื่องทำให้ดูสมกับเป็นโรงเรียนแล้วอะคือดีไซน์ห่วยมันไม่ว่านะ คือจุดที่โฟกัสที่สุดคือเนื้อเรื่อง เด็กนักเรียนก็ให้มันมีเยอะๆบ้าง มีชีวิตชีวา หรือฝั่งเซนไตอย่างบุนบูมเจอร์ทำดีไซน์ห่วยไม่ว่าทำให้เนื้อเรื่องมันสนุก ให้มันสมกับนักซิ่งระเบิดระเบ้อไง อุ๊ย อันนั้นมันมาหลังเซเบอร์อีก ถ้ามีอีกก่อนเซเบอร์ก็ชินเชนเจอร์หรือทกคิวเจอร์ ทั้งดีไซน์ห่วยและเนื้อเรื่องดี ตอนจบสำหรับผมนะ ดีมากเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อเรื่องนะ คือดีมากแบบจบสักทีโว้ย แล้วกูจะไม่มาดูอีกแล้วมาเอาเซโรวันดูดีมากไปเลยอะประมาณนี้กูว่ามันก็ยาวแล้วล่ะเซเบอร์ เรื่องต่อมาครับ รีไวส์ ความรู้สึกที่ได้ดูมัน dark จริงเหรอวะ ผู้กำกับบอกตั้งแต่ต้นว่าจะไม่ทำให้เด็กๆดู แต่ขัดใจแค่ไวส์มึงคุยกับกล้องได้ด้วยเหรอวะ ถามจริง แน่เหรอไม่ทำให้เด็กดู กูจะบ้า แต่องก์แรกก็โอเคนะ ไม่ได้แย่และน่าติดตามองก์ต่อไป แต่หลังจากนั้นฐานเดดแมนระเบิดเข้าไป เนื้อเรื่องคือแบบอีหยังวะอยู่ตลอด แต่ไดจิเนี่ยโคตรน่ารำคาญมากๆ ไม่รู้ว่าเลิกรักองค์กรตัวเองกี่โมง ถ้าเป็นคังเงโร่ก็มีมิตินะ คือคนดูอยากจะยึดร่างไดจิจริงๆอะปมที่สร้างขึ้นมาแต่เฉลยได้ง่ายซะงั้น หรือบางส่วนก็ลืมไป หรือเพลงเปิดเนี่ยอิกิใส่สูทคิดว่ามันจะเข้าด้านมืดนะ แต่ใส่เข้ามาซะงั้น จะใส่ทำมาหับ ใส่สูทหางานซะงั้น จะบ้า ส่วนใหญ่ผู้กำกับแม่งไม่เข้าเนื้อเรื่องอะเจอกระแสอะไรแม่งยัดเข้าไปเลย อย่างฮิโรมิเนี่ย ในเน็ตก็ชอบกันรวมถึงผมด้วย และประมาณกลางเรื่องก็ยัดเข้ามาซะงั้น หรือโมเมนต์ซากุระกับฮานะที่ชอบกันเนี่ย แม่งยัดเข้าไปอีก ยิ่งไม่ชอบอีกอะและคางเงโร่คิดว่าตายแล้ว แต่เสือกอยู่ในสแตมป์ตั้งแต่ต้นเพื่อขายของอีก และอภิมหาอย่างท่านกิฟต์ปูบทมานานมาก คือมาแป๊บเดียวซะงั้น คือแบบ แล้วพอกิฟต์ตายไป เอาให้จอร์จมาสติแตกอีก แต่ก่อนที่จอร์จจะสติแตกนะ คิดว่าผมชอบตัวละครนี้ที่สุดในเรื่องแล้ว แต่ผู้กำกับไม่ได้คิดแบบนั้นไง มาขายของเลย คือขายของไม่ว่าทำให้เนื้อเรื่องสนุก ดูบิวเป็นตัวอย่างสิ ขายของเยอะๆไม่ว่า แต่ขอแค่ทำเนื้อเรื่องสนุกก็พอ พอพอเดี๋ยวยาวอีก เรื่องถัดไปครับกีสความรู้สึกที่ได้ดู คือมันต่างกับไอ้สองเรื่องที่แล้วมาก คือใช้คำว่าเอสเดอะแบกยังได้เลยอะตอนที่หนึ่งก็สนุกเหมือนรีไวซ์นะ ย้ำว่าตอนแรกนะ ดูไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่แหละเกี่ยวกับ Battle Royale ผู้ที่รอดเหลือคนสุดท้าย ขอปรารถนาอะไรก็ได้ ต่างจากริวคิอ่ะแค่เล่น Battle Royale ยังเหมือนกัน แต่ของริวคิอันนั้นใครแพ้ก็ตายไป ส่วนกีสเนี่ย บางคนที่โหลไม่ตายแต่ความจำไม่มีเลย หรือ game over ก็ตายจริงๆ เรื่องคือผู้กอบกู้2เรื่องก่อนหน้านี้เลย คือใช้พลังพระเจ้าเอสเลยอะทุกคนคิดว่าส่วนใหญ่คิดว่ามิจินากะหรือบัฟฟ่าเนี่ยเป็นพระรอง สุดท้ายก็เป็นเควะซะงั้น คือแม่งโคตรเบียวจัดอะมึงกลายเป็นคาเนกิแล้วเหรอ ถามจริง บทพี่แกก็มาช่วงท้ายแล้วล่ะ ถ้าแบบเอาจริงๆนะส่วนใหญ่เหมือนแกงเยอะเลย เลยเครียดแค้นจัดช่วงท้ายสำหรับผมคือเข้าใจนะ พี่แกก็โดนอะไรเยอะแหละ เลยเครียดแค้นบัฟฟ้าซะงั้นเนออนจังก็มีปมแบบ dark dark ก็ดีเลยทำเอาหมั่นไส้อีแก่เนี่ยคงรู้แล้วล่ะว่าใครดีไซน์กังปีสเนี่ยทำมาได้ดีและมีเบื้องหลังด้วย แต่ขอไม่ spoil ดีกว่า ตอนจบสำหรับผมนะ คือมันไม่ได้แย่เลยอะ่ะมันน่าจะเร่งช่วงท้ายอะ่ะซูเอลก็ฝีมือโหดจนบัฟฟ่าไทคูนนาโกะสู้ไม่ได้เลย ต้องระดับพระเจ้าเอสมาแบบละซูเอลแพ้ง่ายซะงั้น คือพลังซูเอลมันก็ขี้โกงอยู่แล้วแหละ แต่ก็จบแบบ ending ประมาณนี้เดี๋ยวก่อน ขอชมดีไซน์ของกีสมีบางตัวที่สวยบ้างไม่สวยบ้าง ถ้าชอบที่สุดก็กีสมาร์คนายนี่แหละ ชอบมากๆ สมและตัวแบกจริงๆ ประมาณนี้ เรื่องต่อไปครับก็อตชาร์ดความรู้สึกที่ได้ดู คือเอาง่ายๆ สั้นๆ นะ แม่งเหมือนโกสกับเซเบอร์เลยว่ะ อิจิโคเซโฮทาโร่เนี่ย แม่งโคตรลิเกอะอะไรแต่ก็ช่าก็ช่าอยู่ได้ คือโดยรวมพระเอกมันไม่ได้แย่นะ แต่ผมไม่ชอบแค่ตัวละครที่มันโลกสวย มีเพื่อนคุยเยอะๆ เอาแต่ใจ คือผมโคตรเกลียดนิสัยแบบนี้จัดอะแต่ไม่ได้ว่านักแสดงนะ คือไม่ค่อยชอบบทจริงๆอะมึงดูคินจิโร่เวอร์ชันวัยรุ่นเป็นตัวอย่างดิแม่งคนละคนชัดๆในเรื่องคือดีกว่านิดนึงอะคือดีกว่า2เรื่องที่แล้วในเรวะไง เหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำอะลินเน่จะเรียกว่านางเอกหรือนางรองยังไงดีอะเป็นนางเอกอะเป็นไรเดอร์คนที่2อีกอะถ้าเป็นสปาน่าเป็นพระรองผมเชื่อ และลินเน่ดีกว่าโฮทาโร่นะ แต่เดี๋ยวก่อนไอตอนแรกนะ คือโฮทาโร่ยิ่งหนักแล้วนะ คือลินเน่คือ ยังได้เลยอะในตอนแรกนะ มึงยังเสือกถามชื่อตอนโฮทาโร่ตกสะพานยังจะตกหลุมรักหรือจีบมุกอีกอะมึงทำทำไมวะเนี่ย และคือกีสตอนจบเอสก็อวยพรบอกให้ขอให้เจอสิ่งที่ดีนะ หลังจากนั้นก็สิ่งดีไอเนี่ยวันๆคุยแต่เคมี่จะบ้าสปาหน้าบทจะดีแต่กระสอบทรายซะงั้นซาบิฮารุก็ดูดีกว่าคนอื่นไปอีก แต่ก็ชอบนะ แต่ขัดใจแค่มี iPad คือมันไม่มีได้ไหมอะลินเนะก็แทบจะไม่มีอะไรเลยอะผมไม่ได้ว่านักแสดงนะ แต่ดีนะ แสดงได้ดี แต่บทห่วยแตกแล้วไงอะและตัวละครที่โคตร ที่สุดอะคือพ่อลิเนะคือพอๆกันทั้งคู่เลยแหละไม่ใช่พอๆสิใช้คำว่าหนักทั้งคู่ยังได้เลยอะคือแม่งโคตรขินจัดอะตอนจบก็โอเคเลยนะคือแบบจบสักทีแล้วโว้ยกูจะไม่มาดูไอ้พวกแบบนี้อีกแล้วอะลืมไปอย่างหนึ่งก็ชาดเดเบกก็ทำให้สนุกหรือเอามาเป็นพระเอกอย่างได้อะควรเอาแบบนี้มาแทนก็ดีนะเวลาเจอก็ชาดเดเบกทีไรรู้สึกฟินกว่าอันธรรมดาอีกอะใช้คำว่าหลายเท่ายังได้ดีไซน์ของก็ชาดพื้นฐานก็โอเคเลยนะแต่ร่างตั๊กแตนอย่าไปนับนะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ส่วนไรเดอร์อื่นๆก็ตามนั้นอะบริบทแม่งห่วยอะแต่ข้อดีที่สุดของเรื่องนี้คือทำการ์ดสวยมากผมชอบการ์ดที่เป็นมังกรอะระดับ10คือมันสวยมันเท่อะและเพลงดีทุกเพลงเลยมันมากนอกจากนั้นคือห่วยหมดแค่นี้และเรื่องสุดท้ายอย่างกาบุตอนแรกก็เห็นดีไซน์เหมือนคุ้นๆนะจนผมนึกว่าอ๋อ แม่งไปย้อมมานี่หว่าเข็มขัดก็ไม่เว้นก็ดูออกเนาะบิลไดเวอร์เนื้อเรื่องคือสั้นๆนะนั่นมันบิวอีกโลกหนึ่งนี่หว่าพระเอกอย่างโชมะก็ทำเป็นโลกสวยแต่ก็ไม่ถึงขั้นพระเอกที่แล้วนะพอดูไปเรื่อยๆสนุกเลยว่ะและน่าติดตามอีกอะและมีปมที่น่าสนใจอีกก็เราดูตอนต่อไปพระรองอย่างฮันโตะเนี่ยก็มีมิติและเหมาะเป็นพระรองจริงๆอะแล้วก็มีปมที่น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมทำแบบนี้หรือสั้นๆนะเอาง่ายๆนะนี่มันบรรโจนี่หว่าคือมันเกินคำว่าพระรองหรือนางเอกยังได้เลยอะและมีคำพูดหลุดด้วยนะว่าฉันชอบเลยนะโชมะผมรู้สึกแบบนี่มึงไปเป็นเกย์แล้วเหรอวะเนี่ยและพูดได้เต็มปากด้วยส่วนทาคามิจิแฮ่ลาเคียแฮ่ถูกแล้วก็ชอบนะก็มีความสนใจอยู่และสาเหตุก็พี่แกทำไมทำแบบนี้เครียดแค้นอะไรยังไงหลังจากนั้นก็จับมือกับโชมะไปเลยและโดนกลายเป็นครอบครัวของซาจิกะซะงั้นไหนๆก็พูดถึงซาจิกะแล้วกันตัวละครน่ารักและมีเสน่ห์ผมชอบบุคลิกแบบนี้เลยนะมีโมเมนต์กับโชมะบ้างและหึงโชมะก็เพราะโดนฮันโตะไปเป็นเกย์ซะก็เลยอยู่กับลาเคียซะเลยผมว่าเหมาะนะและขอให้ปัจจุบันทำให้ดีขึ้นไปเลยจนถึงตอนจบก็รอลุ้นกันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมาสค์ไรเดอร์ในยุคเรวะสมัยนี้ยังสนุกอยู่ไหมก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมบางเรื่องสนุกบ้างไม่สนุกบ้างหรือบางคนก็ชอบทุกเรื่องเลยมันก็เรื่องของมึงเพราะความชอบมันไม่เหมือนกันไงไม่ใช่มาบังคับชอบอันนู้นอันนี้ไม่ใช่คุณชอบเรื่องนี้แต่คนอื่นไม่ชอบและเกลียดเลยไม่ใช่คุณต้องควรรับความคิดเห็นจากคนอื่นด้วยชอบเรื่องนู้นชอบเรื่องนี้ไม่ว่าต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นด้วยพอถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปด้วยนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะจ๊ะ